ต่อไปเฮาก็สิเอาหม้อขึ้นค้างไฟ เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่น้ำเปล่าลงไป สำหรับปริมาณของน้ำเปล่านั้นเฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณลิตรหนึ่งกับอีกครึ่งหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาก็สิใส่คนอร์หมูลงไปสองก้อน ตามด้วยตะไคร้กับใบมะขามอ่อนที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิใส่เห็ดขอนขาวที่เฮาล้างน้ำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบดหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักพริกสด หอมแดง กับกระเทียมที่เฮาตำเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยหนึ่ง แล้วต่อไปเฮาก็สิเอาปลาทูที่เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป สำหรับปริมาณของปลาทูนั้น มื้อนี้เฮาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองเข่ง หลังจากนั้นเฮาก็สิปิดฝาทิ้งไว้ท่าให้แกงของเฮาสุก พอแต่ว่าแกงของเฮาสุกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชา แล้วก็ตามด้วยใบนางรักหรือว่าผักอีตู่ที่เฮาเด็ดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วเฮาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเฮาก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าเฮาได้รสชาติพอดีตามที่เฮาต้องการแล้ว เฮาก็สามารถปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่ถ้วยเตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ